มาครับ Shopee Candy ด่านหนึ่งพันห้าร้อยสิบ สิบห้าดิ สิบห้าสิบห้าสิบห้าอยู่ไหน มา หกหมีที่ต้องหาสี่สิบเก้าบล็อกใสที่ต้องทำลายให้มายี่สิบสามมูฟครับ เล่นกันสดๆผ่านกันสดๆไปเลยด้านนี้ อืมเพิ่มจำนวน candy ไปก่อนนะครับทำลาย บล็อกทึบไป อือหือ
ดีงาม สุดยอด
สุดยอด
เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ
อือหือ
เหลือเชื่อ
ใจเย็นนะครับดูมูฟกันด้วย
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ สุดยอด เลิศอ่ะ สุดๆไปเลยอ่ะ
เหลืออีกสองหมี หนึ่งหมีนะครับกับสามบล็อกใส หนึ่งหมีไปเรียบร้อย สามบล็อกใสอยู่ตรงไหนวะ อยู่ด้านบนแนวจรวดพอดีนะครับ อือหือเรียบร้อยไปครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม
ดีงาม
อือหือดาวเดียว